สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 2 พฤศจิกายนนะฮะก็เมื่อกี้ก็ไปกินข้าวที่ร้านละมุนมานะฮะข้าวผัดต้มยำเบคอนนะฮะ วันนี้ไม่ได้ลงมาทำงานข้างล่างฮะเมื่อวานผมบอกจะลงมาใช่ไหมแต่สรุปก็ไม่ได้ลงมานะฮะเพราะว่า <laughs> ตื่นสายนิดนึงนะฮะเมื่อคืนก็อยู่ดึกไปนิดนึง นั่นแหละแต่พรุ่งนี้ก็คงจะลงไปแหละแล้วก็อ๋อนี่ก่อนจะออกมาผมก็ขึ้นไปขับจักรยานเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มันไม่ได้ไปทำงานก็เลยมีเวลาขับจักรยานนี่จะไปเซเว่นแป๊บนึง
โค้ก โคซอง เค้กที่แม่ซื้อมาจากไหนไม่รู้นะฮะนี่คือของกินที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็ตอนนี้กลับมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็ไม่ลงไปทำงานข้างล่างอย่างที่บอกแหละ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะลงไปแหละนะ ไม่รู้กันฮะดูก่อนเพราะว่าเอาจริงผมเหนื่อยมาหลายวันไงไอ้ช่วงก่อนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยผมก็เลยอยากจะพักนิดนึงแต่เอาจริงๆก็ ถ้าพักนานก็มันก็จะเสียเงิน <laughs> มันก็จะไม่ได้เงินนะฮะ คนเราที่เครียดมากๆก็ไม่ดีแต่นั่นแหละ กูจะพูดอะไรต่อวะเนี่ย เดี๋ยวนะขอคิดก่อนอ๋อก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ฮะก็ขึ้นไปขี่จักรยานเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้เพราะว่า ก็เมื่อวานไม่ได้ขี่นะฮะแล้วก็ ไม่ได้ลงมาทำวันนี้ไม่ได้ลงมาทำงานข้างล่างเลยก็เลยขึ้นไปขี่ก่อนเลยเพราะว่าผมไม่ได้ขี่จักรยานนั่นคนเดียวไงแม่เขาก็ขี่ด้วยแล้วปกติแล้วผมขี่ชั่วโมงนึงแม่ก็ต้องมารอผมขี่ผมเลยรีบไปขี่ก่อนนะฮะ นั่นแหละแต่ว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ผมก็ ไม่ได้ทำอะไรผมก็เลยนั่งอ่าน My Hero Academia ไปเนี่ยเพราะว่า ผมก็เคยอ่านไปแล้วแหละอ่านไปตั้งแต่อ่านไปถึงเล่ม20แล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นมันก็ช่วงสมัย2018 2019นานแล้วแหละแล้วผมอยากจะอ่านต่อไงอยากอ่านให้มันถึงปัจจุบันแต่ว่าผมก็ต้องอ่านพวกนี้ใหม่ใช่ไหมเพราะว่าผมคงจำรายละเอียดอะไรต่างๆไม่ได้มาหมดแล้วนะฮะเนี่ยผมก็อ่านจากเล่ม1ถึงเล่ม7แล้วเนี่ย ก็ผมก็ว่ามันสนุกดีแหละ แล้วก็ เมื่อวานผมบอกเมื่อวันไหนผมบอกใช่ไหมว่าผมมีสอบสัมภาษณ์วันที่7นะฮะไม่ใช่ฮะเขาย้ายไปเป็น11ถึง15แล้วนะฮะเดี๋ยว <laughs> อาจารย์เขาก็ยุ่งแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็นั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องลงทะเบียนใหม่นะฮะว่าจะสอบเวลาไหนวันที่เท่าไหร่ก็นั่นแหละพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะฮะก็ต้องตื่นมาลงทะเบียนนะฮะก็ยังไงผมก็กะจะลงไปทำงานข้างล่างอยู่แล้วตอนเที่ยงผมคงตื่นแล้วนะ แต่นั่นแหละ นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้างั้นเดี๋ยวผมก็ปิดคลิปกันแล้วกันฮะขณะนี้ 11 นาฬิกาไม่ใช่ 5:59 นะฮะก็เหมาะสำหรับจะปิดคลิปวันที่2พอดีเลยนะฮะ <laughs> นั่นแหละ ถ้าไงก็ เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับไหนดูดิมันจะถึงพรุ่งนี้ไหมมันจะถึงพรุ่งนี้ไหมในคลิปเนี้ยดูดิ 11:59 11:59 11:59 มันจะถึงเที่ยงไหม เฮ้ยอีก31วินะฮะ เอาดูสิมันจะถึงเที่ยงคืนไหมตอนนี้ <laughs> ดูไปเรื่อยเอาอยู่อันนี้อยู่หน้าวิกินะฮะอยู่หลายหน้าเลยนะผม เออใช่ เมื่อวานผมสั่งซื้อหนังสือการ์ตูนมานะฮะสั่งซื้อ Chainsaw Man มา1เล่ม1-11นะฮะผมก็จะอ่านเรื่องนั้นเหมือนกัน ก็นั่นแหละฮะผม <laughs> มีอนิเมะออกมาแล้วแต่ผมอยากอ่านไงเนี่ยที่คือแล้ววันที่3แล้วนะฮะก็นั่นแหละฮะนี่ไง Chainsaw Man ของผมก็นั่นแหละฮะปิดคลิปละ bye good day good night good everybody.